Let Me In Beauty เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับช่วงนี้คือช่วงคุณพระเชี่ยวครับ
วันนี้ครับเราจะนำเสนอเรื่องราวของพระอริยสงฆ์ผู้มอบธรรมและประโยชน์แก่แผ่นดินไทยครับหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีครับ
พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นวิปัสสนาจารย์สายพระป่าในประเทศไทยศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 สิริอายุรวม 97 ปีจวบจนวันละสังขาร หลวงตามหาบัวอริยสงฆ์ผู้มอบธรรมและประโยชน์แก่แผ่นดินไว้มากมายโดยเฉพาะเมื่อวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ที่ท่านเป็นทัพหน้าระดมเงินทองเพื่อช่วยชาติภายใต้ชื่อโครงการพระป่าช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเพื่อใช้เป็นทุนสำรองของประเทศไทยรวมถึงโครงการช่วยเหลือสังคมอีกมากมายนอกจากนั้นหลวงตามหาบัวยังเป็นที่รู้จักในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานผู้มีปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติที่มั่นคงซึ่งธรรมะของหลวงตามหาบัวรวมถึงลิขิตธรรมนั้นมีมากมายเช่นไปที่ไหนก็อย่าลืมพุทโธภายในใจ ให้พุทโธพุทโธเสมอไป ใจจะสงบเย็นเป็นสุขอยู่กับตัวตลอดกาลสถานที่พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเป็นพระเถระสายปฏิบัติชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งของประเทศไทยที่มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากจากทั่วประเทศให้ความเลื่อมใสศรัทธาในธรรมะคำสอนวัดปฏิบัติและการดำรงตนในสมณเพศด้วยท่านเป็นผู้มีเมตตาธรรมสูงเผยแพร่ธรรมะแก่สังคมอย่างกว้างขวางแม้กระทั่งเมื่อละสังขารไปแล้วท่านก็ยังเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สรรพสัตว์อย่างไม่สิ้นสุดธรรมะและประโยชน์ที่ท่านได้มอบไว้แก่แผ่นดินไทยยังคงเป็นสิ่งที่เราคนไทยควรได้เรียนรู้ผ่านพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนที่ได้นำเสนอเรื่องราวประวัติขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนโดยมีแนวคิดหลักคือ เดินตามครูดูตามธรรม เล่าเรื่องผ่านชีวิตหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งสะท้อนธรรมะที่ทุกคนสามารถนำไปพิจารณาและนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อพัฒนาชีวิตตนได้อีกด้วยครับ และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากพระอาจารย์อินทวายสันตุสโกประธานมูลนิธิธรรมเจดีย์ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนและพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลถ้าพร้อมแล้วไปสดับรับชมกันได้เลยขอรับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ วันนี้ต้องมีหลายเรื่องได้พูดคุยกับพระอาจารย์นะครับอย่างเรื่องแรกเลยครับอยากจะทราบ ประวัติของหลวงตาพระมหาบัวครับอย่างเช่นบุคลิกต่างๆของท่านนะครับ
ที่แรกท่านก็ไม่มีเจตนาอยากจะบวชนะ
ตอนแรกใช่ไหมครับ
ตอนแรก
ครับ
ท่านก็เหมือนกับหนุ่มทั่วๆไป แต่พ่อแม่เห็นว่าพี่ชายของท่านเนี่ยมีคู่ครองก่อน
ครับ
และท่านก็มีลักษณะแนวโน้มอย่างนั้นอีกพอเป็นหนุ่มขึ้นมาก็ต้องมีสาวต้องพูดง่ายๆพ่อแม่ก็เลย
ครับ
ขอร้องให้ท่านยังไงก็ให้บวชให้พ่อให้แม่ก่อนท่านก็พอได้ยินคำนี้ขึ้นมาท่านก็ ไม่สบายใจเป็นทุกข์ใจพอสมควร พ่อก็เลยบอกว่าลูกเอ้ยพ่อกับแม่เนี่ยอยากจะให้ลูกบวชให้พ่อได้ไหมให้พ่อได้เห็น ผ้าเหลืองของลูกเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยลูกไม่บวชให้พ่อให้แม่จะเลยเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่รู้จะไปนรกหลุมไหน
ครับ
เพราะนั้นขอให้ลูกบวชให้พ่อให้แม่ ได้ไหมลูก พ่อพูดเท่านั้นแหละพ่อก็น้ำตา โผล่ออกมาเลยพ่อน้ำตาโผล่มาแม่ก็น้ำตาโผล่ออกมาในวงข้าวท่านมองเห็น ทั้งพ่อทั้งแม่น้ำตาโผล่มา ท่านก็กระโดดออกจากวงข้าวเลยกินข้าวไม่ลงพอออกไปท่านก็ไปคิดทีนี้เอ๊ะ เราจะบวชได้หรือ ถ้าเราบวชไปเนี่ยก็เนี่ย สาวของเราเนี่ยคงจะมีใหม่เรื่องอะไรลักษณะอย่างนั้นน่ะเป็นความวิตกกังวลของในใจแต่ที่เอ๊ะถ้าหากว่าเราไม่บวชเราก็ไม่ฟังคำพ่อแม่ก็ดูไม่ดีอีกนั่งคิดอยู่ตั้ง3 วัน
โอ้โหคิด 3วันเลยนะฮะท่าน
นอนคิดนั่งคิดไม่มาทานอาหารร่วมวงเลยนะ
ครับ
วันที่4เนี่ยเข้ามาในวงข้าวบอกว่าพ่อกับแม่อยากจะให้ผมบวชผมบวชให้ได้ครับแต่จะว่ากำหนดกฎเกณฑ์ให้ผมอยู่เท่านั้นเท่านี้ปีนึงผมจะไม่บวชเอาได้ลูกพอเข้าไปในโบสถ์แล้วบวชเสร็จแล้วออกมาลูกจะสึกเลยก็ได้ ขอให้พ่อกับแม่เห็นผ้าเหลืองของลูกเท่านั้นแหละเป็นที่พอใจ
ครับผม ขอแค่นั้นพอขอให้ได้บวช
ขอเท่านั้นพอ
ครับ
ท่านก็โอ้โหทำไมแม่ของเราฉลาดมาพูดมาขึ้นนึกเดี๋ยวนี้ทำไมนะพอบวชเข้ามาแล้วก็ไปหาอุปชาอุปชาก็บวชให้เสร็จแล้วก็ท่านก็สอนเห็นอุปชาเดินจงกรมเห็นอุปชานั่งสมาธิเอ๊ะ ท่านนั่งอะไรท่านเดินอะไรก็เข้าไปศึกษากับท่านท่านก็บอกว่าอันนี้คือวิธีการนั่งภาวนาเดินจงกรมทำให้จิตใจสงบผมทำได้ท่านก็ได้สอนวิธีกรรมให้
ครับ
ครับ
พอมาปฏิบัติท่านก็เรียนและก็นั่งภาวนาไปด้วยท่านว่าในพรรษานั้นจิตของท่านสงบถึง3 ครั้ง พอจิตสงบนิ่งลงไปโอ้โหมันมีความสุขในใจจากนั้นก็อยากจะให้มันเป็นอีกมันก็ไม่เป็นเอาเถอะไม่เป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นนั่งต่อไปมันสงบ นี่แหละวิธีการนั่งภาวนาจากนั้นออกพรรษาแล้วแต่ คงจะอยู่ได้ควรจะศึกษา จากนั้นก็ในใจขึ้นมาก็อยากจะเป็นพระอรหันต์ทีนี้ท่านก็เลยออกมาปฏิบัติ ไปศึกษาในสำนักต่างๆจากนั้นก็มาอยู่ที่วัดพระศรีนะสุดท้ายนะมาศึกษาธรรมะอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนมาจนนี่หลายปีก็ได้นักธรรมเอกกับมหาปริญญา3ประโยคที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกัน
ครับ
พอพร้อมกันเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าพอการเรียนการศึกษา เราจะออกปฏิบัติท่านก็ไม่เรียนต่อเลยไม่ศึกษาต่อทั้งที่เจ้าคุณสมเด็จวัดพระศรีมหาธาตุหมายมั่นปั้นมือที่ว่าเป็นพระตั้งใจดีองค์หนึ่งแต่ในใจของท่านท่านคิดอยากจะออกปฏิบัติเพราะท่านภาวนา จิตใจของท่านได้รับความสงบ
พระอาจารย์ครับแล้วทางด้านธรรมะคำสอนของหลวงตาพระมหาบัวนี่มีด้านไหนบ้างครับ
พระทุกองค์ที่ท่านสอนพระฝรั่งพระไทยพระทุกตนเข้าไปศึกษาท่านให้ศึกษาเรื่องศีลกฎระเบียบ
ครับ
ศีล227ของพระเนี่ยต้องอยู่ในเป็นพื้นฐานซะก่อน หลวงปู่มั่นบอกว่าถึงจะเป็นอาบัติเล็กน้อยก็ตามศีลและวินัยพวกเราต้องปฏิบัติไม่ใช่ว่าปฏิบัติแต่ข้อใหญ่ผงธุลีเล็กๆเนี่ยมันเข้าตาทำให้ตาฝ้าฟางเพราะนั้นต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นพื้นฐาน
ครับ
จากนั้นเรื่องภาวนากันนะแนวแถวสายหลวงปู่มั่นภาวนาพุทโธเป็นหลักอันนี้คือสมถะ อันนี้คือแนวแถวของหลวงตาแนะนำสั่งสอน
ครับผม
พระอาจารย์ครับความเป็นมาของการสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลยังไงครับ
อันนี้ก็นี่แหละมาจุดนี้อาตมาเองก็อยากจะชี้แจงให้กับชุมชนและสังคมได้รับทราบเหมือนกันเพราะชุมชนบางกลุ่ม ว่าหลวงตาไม่ให้สร้างเจดีย์แต่บางชุมชนก็บอกว่า หลวงตาให้สร้างแต่นี้ในฐานะที่อาตมาเป็นพระอาตมาก็ติดตามในขณะที่ยังมีท่านมีชีวิตอยู่คืออาตมาเองก็กลัวมากกลัวหลวงตานะเพราะท่านดุ และก็จริงจัง ถ้าหากว่าเห็นอะไรผิดลูกศิษย์ลูกหาในภายในวัดพอเสร็จจะชี้นิ้วทันทีอย่าให้เห็นนะแบบนี้นะไม่ถูกต้องนะหนักวัดนะถ้าอย่างนั้นหนีจากวัดนะหนีจากเรานะ โดยมากหลวงตาจะเด็ดเดี่ยวมากเพราะนั้นทุกคน จะทำอะไรจะพูดอะไรกับหลวงตาเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีก
ครับ
แต่นี่ก็คือก่อนที่จะมีพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยอาตมาก็เลยร่างเป็นหนังสือขึ้นมาให้พระในวัดที่เป็นมหาปรริญญาพูดอย่างนี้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 นะเสร็จแล้วก็วันนั้นก็เข้าไปประชุมเรื่องสถานีวิทยุเสียงธรรมเรื่องการงานสถานีจบแล้ว ก็บอกขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ผมจะมีเรื่องกราบเรียนพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เลยเอาหนังสือฉบับนั้นแหละให้องค์นั้นอ่านถ้าอ่านไม่จบท่านจะปฏิเสธก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
พออ่านเสร็จแล้วท่านบอกเรายังไม่เห็นด้วยเราไม่เห็นด้วยเรื่องของเราเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่ามายุ่งเรื่องของเราเรื่องประเทศชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่กว่าเรื่องของเราไม่อนุญาตในเมื่อท่านไม่ให้ยุ่งเราก็ต้องถอยใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วจะไปดันทุลังได้ไงพอเสร็จแล้วมาประมาณวัน 2-3 วันตอนเช้าต่อมาเนี่ยท่านก็เลยกำลังจะฉันอาหารวันว่าวันก่อนมีพระขึ้นมาหาเรา อยากจะสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ เราไม่เห็นด้วยการสร้างเจดีย์ขึ้นมาแล้วก็มีอัฐบริขารเก่าๆแล้วก็มีรูปเหมือนเข้าไปกราบปลกปลกปลกเสร็จแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยสวยงามมีแต่เรื่องกิเลสทั้งนั้น
ครับ
จะเวียนว่ายตายเกิดในโลกถ้าจะสร้างนะสร้างลักษณะพิพิธภัณฑ์ เอาผลงานของเราช่วยเหลือโลกที่เราแสดงธรรมโปรดแสดงธรรมในสถานที่ต่างๆแล้วก็ผลงานของเราที่ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์โลกมีมากมายเอาผลงานของเราออกมาประกาศเผยแผ่ ต่อไปให้โลกทั้งหลายได้รู้ต่อไปคุณระบบที่มีอุปนิสัยอย่างเราเป็นผู้มีความสงเคราะห์อนุเคราะห์อย่างเราเขาจะได้ ศึกษาแนวทางของเราจากนั้นเขาจะได้นำทำคำสอนและแนวทางของเราไปแนะนำสั่งสอนคนรุ่นต่อไป
ครับ
อันนี้คือท่านพูดขั้นสั่งอย่างนั้น อันนี้ที่อาตมามาวันนี้นะอาตมามามันเจตนาคือจุดนี้
ครับ
เมื่อเราสร้างพระเจดีย์ถึงจะสร้างดิบดีขนาดไหนมีคุณค่าขนาดไหน แต่เราไปสร้างอยู่ในหุบเขาไม่มีการประกาศเผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชน มันก็ไม่เกิดประโยชน์
ครับ
แต่มาคราวนี้อยากจะมาบอกชักชวนพี่น้องประชาชนอย่างที่องค์หลวงตาได้พูดว่าเอาผลงานของเราออกให้กับพี่น้องประชาชนได้ศึกษาจะเกิดประโยชน์ก็อยากจะชักชวนพี่น้องประชาชนคน ทั้งประเทศชาติทั้งต่างประเทศที่รักเคารพในองค์หลวงตาขอเชิญ เข้าไปชม ไปกราบไปไหว้การสร้างพิพิธภัณฑ์ในคราวนี้ บางคนก็ว่า สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่อาตมาไม่มีเจตนาอย่างนั้น
ครับ
อาตมาภาพเนี่ยมีเจตนาว่าเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วให้เป็นสถานที่เคารพสักการะ เพราะหลวงตาเป็นถูปรหะบุคคลท่านหนึ่งอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าถูปรหะบุคคลสี่จำพวกสมควรที่จะสร้างสถูปและเจดีย์ไว้ในทางสีแพร่ง เพื่อให้คนได้กราบได้ไหว้เพื่อสักการะ คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระเจ้าจักรพรรดิแต่หลวงตามหาบัวเนี่ยศิษย์อย่างพวกเราเนี่ยคิดว่าองค์หลวงตาคือเป็นพระอรหันต์ท่านหนึ่งที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
สมควรจะสร้างสถูปและเจดีย์
ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์นะครับที่วันนี้พระอาจารย์ได้มีโอกาสมาเชิญชวนพวกเราไปเยี่ยมไปชมกันได้นะครับผม
ครับ ครับผมก็ไปอ่านพุทธประวัติของหลวงตาพระมหาบัว
ครับ
นำสิ่งเล็กๆน้อยๆมาดำเนินชีวิตผมว่าจะมีความสุขเพราะถือว่าหลวงตาพระมหาบัวเป็นพระที่มีความเมตตาสูง
ครับ
ครับผมขอกราบพระอาจารย์อินทวายสันตุสโกครับคุณครับ
นมัสการครับ
สุขกายสุขใจเนอะพวกเราสุขกายสุขใจร่ำรวยโชคดีทุกท่านเนอะ
สาธุเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับค่อยกลับมาครับคุณพระช่วยครับ
คุณพระช่วยขอพักสักครู่ช่วงหน้าช่อยหน้าม่านกับสามน้าและเรื่องราวเล่าสู่กันฟังสุดฮาห้ามพลาด
เมื่อเอวังด้วยประการชนี้
ปีที่แล้วก็ตะโกนอย่างเงี้ยจำได้จำได้จำได้